สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผมอยู่กับผมเพชรเมจิกครับผมวันนี้ครับเรามาถ่ายกันที่กลางทุ่งนานะครับผมเห็นเบิร์ดวันว่างๆนะครับผมถ่ายกลางทุ่งนาแล้วแบบดังนะครับผมเผื่อเราจะดังบ้างนะเราก็เลยมาถ่ายกลางทุ่งนาเลยนะครับวันนี้เอ้ยมันไม่ใช่ทุ่งนานี่หว่าเฮ้ยมันเป็นทุ่งมันมันเป็นป่ามันนะครับทุ่งมันนะอันนี้คือเขาเคลียร์แล้วแล้วที่เราลงมาถ่ายก็คือเราไม่มีการเหยียบมันเขานะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมเราจะมารีวิวรถกันนะครับผมเมื่อกี้อาจจะเห็นแวบๆไปแล้วนะครับผมแนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับชื่ออะไร
ชื่อเฟรมครับ
ชื่อเปรม
ใช่ครับชื่อเฟรม
ขี่อะไรอยู่ครับ
ขี่ช้าง
ขี่ช้างเอาดีๆ
ขี่ R15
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 นะเดี๋ยวพามาดู R15 หน่อยสิเป็นยังไงชื่อเต็มๆมันชื่อว่าอะไรครับตัวเนี้ย
YZF-R15
YZF-R15 น้องเปรมออกมานานหรือยังครับ
ออกมา19 วันครับ
19 วัน
ใช่19 วัน
นับด้วยเหรอ
ครับ
19 วันแล้วซื้อสดหรือว่าดาว
ซื้อดาวมาครับ
ซื้อดาวตกลงซื้อรถหรือซื้อดาว
ดาว ซื้อรถ
ดาวมาเท่าไหร่
ดาวมา20,000ครับ
20,000ดาวมา 20,000แล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
20,000 ผ่อนเดือนละ3,200
3,200กี่ปี
36 งวด3 ปี
3 ปี
3 ปี
ดาวมา20,000ผ่อนเดือนละ 3,200 36 ปี
3,200 ไม่ 36 เดือน
เอ้ย 3 งวด3 ปี 36 เดือนนะครับผมราคารถอยู่ที่
36 เดือน ราคาเต็มใช่ไหม
ราคาเต็ม
97,500มั้งประมาณนี้
97,500 ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะครับแล้วพอผ่อนเสร็จแล้วรวมดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน130,000หรอก
ไม่เกิน130,000ก็ดอกเบี้ยเยอะอยู่
เยอะอยู่
กี่เปอร์เซ็นต์ครับวันที่เราไปจัดวันนั้น
ดอกเบี้ย 1.1 เอง
1.1 ไม่เยอะนะไม่เยอะเอาโอเคครับ
ไม่ถ้าซื้อไม่ติดโปรมันจะเหมือนมันจะจบประมาณแสนกว่าบาทแต่นี้น่าจะจบไม่เกิน100,000กว่านี่แหละ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้างหน้าก่อนเลยครับเริ่มที่ข้างหน้าครับผม มีอะไรบ้างครับของแต่ง
มีชิวหน้าของอะไรก็ไม่รู้
ชิวเอ้า ชิวหน้าของอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สั่งมาจากไหนสั่งมาจากไหน
เขาเรียกว่าสั่งมาจาก Shopee
Shopee เท่าไหร่
500 กว่าบาท
500 กว่าบาทจะเป็นชิวทรงหนกๆนูนๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
อ่ะหนกๆนูนๆแล้วก็มีติ๊กเกอร์ SBK อันนี้คือ ไปจูนมาหรือว่าไง
ไปขโมยเข้ามา
ขโมยใครมา
ขโมยเป็นเมจิก
ขโมยเพชรมาโอเคแล้วก็อันนี้ติ๊กเกอร์ Magic Superbike ติดแล้วแรงม้าเพิ่มอีก10แรงม้านะครับผมแต่แรงโม้อีก100แรงโม้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรอุดกระจกเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
ของเดิมแบบ
ของเดิม
ที่รองกระจก
อ๋อคือ
เป็นที่รองกระจกมัน <laughs> ได้
อ๋อมันเป็นยางแล้วก็ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
ยางรองกระจก ที่ปิดหัวน้ำมัน
ก็คือมันเป็นยางของเดิมเลยเราก็ถอดกระจกออกแล้วก็เอาอันนี้ปิดได้เลย
ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปซื้อของแต่งใส่
ซื้อ
ซื้อแต่ของยังไม่มา
เถอะ ใช่
รู้เรื่องข้างหน้าครับโช้คมันคืออะไรยังไงครับผม
โช้คเป็น upside down
upside down เท่ราคาไม่ถึงแสนนี้ให้ upside down มานี่แบบ
โคตรสุด
โคตรสุดนะสวยนะกระบอกทองแกนเงิน
ทอง เป็นเงิน
แล้วก็อันนี้เป็นดิสเบรก2 pot
ใช่
นะครับจานหน้า กี่มิล
กี่มิลไม่รู้
ไม่รู้เยี่ยม
<laughs>
ล้อสีน้ำเงินนะครับผมให้ดูลายล้อใกล้ๆ
เรามาเช็ด
อันนี้คือเรามาทุ่งนาไงดูโอ้ดำปิดปีเลย
เรามาเช็ด
ยางหน้าเท่าไหร่ครับล้อหน้า
ล้อหน้าประมาณ100
100/80ล้อหลังเท่าไหร่ครับ
140/70
140/70นะครับผมข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นแผงคอแผงคอจะเป็นในประมาณนี้นะครับผมแผงคอแบบเซาะร่องตรงนี้ประกับมีอะไรบ้าง
นี่ก็ off run off run ก็ไฟฉุกเฉิน
พับลัน ฉุกเฉิน
แล้วก็ปุ่มสตาร์ท
ปุ่มสตาร์ทแล้วฝั่งนี้ครับ
วันนี้มีไฟพาร์ท
ไฟพาร์ท
แล้วก็ไฟสูง
ไฟสูง
นี่ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
แล้วก็แต่
แต่โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูที่เรือนไมล์นะครับผมว่าเป็นยังไง ไมล์จะประมาณนี้นะครับ มีปุ่มมีโหมดมีอะไรยังไงบ้างครับน้องเปรม
นี่ก็เป็น มีบอกเกียร์
บอกเกียร์
ตรงนี้เป็นบอกเกียร์แล้วก็วัดรอบปก
ครับผม ลองเข้าเกียร์ให้ดูได้ไหมเข้าเกียร์ก็คือจะมีไฟบอกเกียร์ตรงนี้นะครับผม
ใช่ นี่เข้าเกียร์
ได้ละอันนี้คือไฟบอกเกียร์
ไฟบอกเกียร์
ครับผม
แล้วก็วัดรอบ ปกติ
รอบเครื่องยนต์
แล้วก็บอกน้ำมัน
น้ำมันวันนี้มีน้ำมันนะครับผม แล้วก็
กิโลรวม
พันกว่า แสดงว่าเพิ่งออก
เพิ่งออก
1,094 กิโลแล้วถ้ากดมันกดอะไรยังไงได้บ้างครับ
ใช่ อันนี้เป็นกดปุ่มฝั่งซ้ายปุ่
ฝั่งซ้ายเป็น
ม select
select กดปุ๊บ
มันเป็น trip แรก trip A 400
trip A 467 กิโลต่อไป
trip
ทริป2
12 467เหมือนกัน
เหมือนกัน อันนี้
นี้นาฬิกา
นาฬิกา
5 โมง อันนี้เราเป็น100 กิโลเมตรต่อลิตร
100 กิโลเมตร
ต่อ1 ลิตร
ใช้น้ำมันกี่ลิตรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต่อ 100 กิโล
ต่อ100 กิโล
แล้วก็อันนี้ทำไว้แค่2 ลิตร
อันนี้คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันจับเอง AVA AVE ก็เหมือนสรุป
AVE น่าจะเป็น100 กิโลวะ
100 กิโลใช้ไป2 ลิตรเหรอ
หรอไม่รู้พี่ก็อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกได้
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อไป
นี่ก็เป็น
ความเร็วรวมปะ
ไม่นะน่าจะเป็นอะไรเมื่อกี้นี่หรือเปล่าไม่น่าใช่
อันนี้น่าจะเป็นกี่กิโลขับเฉลี่ยปะความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ น่าจะขับเฉลี่ยประมาณ 30
อาจจะประมาณ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้
แล้วก็กิโลรวม
กิโลรวมแล้วลองกลับมาที่ทริปหน่อยครับ
เหมือนเดิม ที่
ถ้าเราจะ re trip เรากดยังไงครับ
กดปุ่มฝั่งขวานะครับ reset
reset ก
กดค้าง
ดค้างปึ๊บอ๋อมันจะเป็นศูนย์ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คืออะไรไอ้กระพริบกระพริบเนี่ยมันคืออะไรครับ
ไฟ shift light ครับ
มันมี shift light ด้วยเหรอ
นี่
มันตั้งได้ไหมว่ากี่พันรอบหรือว่าอะไรยังไง
มันตั้งได้ ใช่
ตั้งยังไงครับ
มันต้องเปิดปิดใหม่แล้วกดปุ่มนี่ select ค้างไว้
กด select ค้างไว้
แล้วก็เปิดกุญแจ
เปิดกุญแจ อันนี้คือการเข้าเมนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วมันก็ขึ้นอันนี้เป็นความสว่างจอ
อ๋อมันตั้งเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันตั้งได้แบบนี้เลยเจ๋งว่ะ
ถ้ากด ปุ่ม select อันนี้ก็คือข้ามต่อไปนี่แล้วก็จะมีให้เลือกว่าจะให้มันกระพริบเร็วหรือกระพริบช้าถ้ากระพริบช้าก็กดอย่างนี้กดปุ่ม
อ๋อ
reset
reset
แล้วก็เปิดค้างก็ reset แล้วกดอีกรอบก็จะเป็นกระพริบ แล้วถ้าเลือกก็กด select
Select ดูซิมีหมวดอะไรบ้าง
ฝั่งซ้าย แล้วอันนี้ก็จะเป็นตั้งให้มันขึ้นตอนกี่พันรอบ
กี่พันรอบ
นี่ตั้งไว้9,000
9,000
แล้วกด select แล้วมันก็จะขึ้นให้กระพริบช้าไอ้กระพริบเร็ว
select
แบบนี้
แล้วความสว่างครับ
ความสว่างก็อันเปิดสุดแล้วหน้าแรกเลยนะ
กด อย่างเงี้ย แล้วก็ปรับ
กด reset 1ขีดนี่ก็คือสว่างน้อยสุด
1 ขีดสว่างน้อยสุด
แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็ขึ้นมา2ขีดก็คือเพิ่มมา
เพิ่มมา3 ขีดก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆอ๋อก็คือเราก็ตั้งไว้สว่าง
3 ใช่ มีทั้งหมด 6ขีด
สว่างสุดเลยใช่ไหม6ขีด
ใช่ใช่
โอเครู้เรื่องขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราดูอะไรต่อถังน้ำมัน เปิดยังไง
น้ำมัน
ถังน้ำมัน ผมชอบอยู่ตัวหนึ่งนะ R15 เพราะว่ามันชอบอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเปิดเนี่ย มันไม่ต้องยกออกมา
ใช่
รถบ่ม TRK เปิดปุ๊บยกออกมาทั้งเบ้าเลยครับเพื่อนๆโอ้โหอย่างนี้โคตรเจ๋ง
บิดขวาก็ยกออกเลยดิ มันพุ่ง
พุ่งไม่จะพุ่งมายังไงล่ะคือชอบตรงนี้มากคือแบบมันไม่ต้องออกมายังไงอะหยิบฝาออกมาถือไว้นะครับผมโอเคปิดได้ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรครับ
โซ่ลองเฉย
อะไรแอโร่เหรอ
aerodynamic
ระบายความร้อนอะไรอย่างงี้ปะ
แบบ R1
เหมือนR1ก็มีใช่ไหมโอ้แสดงว่าไอ้คันนี้มันเหมือน
ใช่ไหม
R1 มาก แล้วก็เบาะเปิดยังไงครับน้องเปรม
ปอกก็ใช้กุญแจเหมือนเดิมครับ
กุญแจ บิดขวา
บิดขวา แล้วก็
แล้วก็
ดัน ดึง
ดึงอ่ะ
ถอยหลังนะ
ดึงถอยหลัง ปั๊บเปิดโอ้โหไหนดูใต้เบาะมีอะไร ไม่มีอะไร
มีอะไรสักอย่าง
ข้างล่างนี่คือเก็บอะไรอะตรงนี้
นี่เป็นเอกสาร
อ๋อเก็บเอกสารได้
ใช่ใช่
เวลาโดนไอ้นี้ใบส่งใบสั่งตำรวจอะไรอย่างงี้ป่ะต่อไปไฟขอทางเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับผม
ต้องสตาร์ท
ต้องสตาร์ทที่ไฟขอทางมันเปิดได้เลยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มึงเป็นเจ้าของรถจริงวะเนี่ย
นึกว่าไฟนี้นึกว่าไฟนี้
ไฟอะไรอ๋อไฟพาร์ท
ใช่ใช่
นี่ครับไฟขอทางข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่
ส่วนข้างหลังนะครับผมอันนี้เห็น อะไรนะไปทำมาใหม่
ใช่
ถอดท้ายออกนะครับผม อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใส่ทะเบียนนะครับทะเบียนน้องยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นไฟเส้น LED งบเท่าไหร่งบประมาณ
60 บาท
60 บาทใครพาทำครับ
เพชรเมจิก
เพชรเมจิกพาทำครับ60 บาทนะครับผมนี่นะ แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือไฟขอทางข้างหลัง ตอนกลางคืนบอกเลยว่าสว่างมากครับเพื่อนๆ โอเค คราวนี้ปิดไฟขอทางลองไฟเลี้ยวทีละข้าง เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวขวา โอ้สุดยอดสวิงอาร์มหลังคือใหญ่มากนะครับตัวนี้สวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงท่อดีกว่าว่าท่อทรง Akrapovic ใส่กับ Yamaha YZF-R15 แล้วเสียงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆลองมาฟังดูครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นเสียงรอบเดินเบานะครับเพื่อนๆนี่คือเดินเบานะครับ ลอง 2,000 รอบ นี่คือ 2,000 รอบนะครับผม 3,000 รอบครับ 4,000 ครับ 5,000 ครับ 7,000 รอบครับ 7,000 รอบ โอเค ต่อไปครับผม ต้องมีคนอยากให้ทำแน่นอน ขอรอบตัดครั้งเดียวครั้งเดียวพอ โอเคโอเคโอเค อันนี้นะครับผมเป็นเสียงรอบตัดนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ก็ขอโทษชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะครับผม
ใช่
เราไม่ได้ถ่ายกันทุกวัน
ใช่ครับ
ขอนิดนึงเพราะว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องอยากฟังแน่นอนนะครับผม โอเค ขอโทษชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะครับผม ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครอยากจะติดตามน้องเปรมครับผม สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ไหนครับน้องเปรม
เฟซบุ๊คครับ
Facebook ชื่อว่า
เปรมพุทธิพงศ์ครับเป็นภาษาอังกฤษ
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นให้ตามข้างล่างนี้เลยนะครับผม งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ถ้าใครที่ชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ครั้งหน้าอยากให้ผมรีวิวรุ่นอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ครับผมเพชรเมจิกและน้องเปรมครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ